สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก่อนเกษียณ วันนี้ฮะผมก็จะมีแผน Quick Counter นะ 4-3-3 ก็จะเน้นโจมตีออกริมเส้น แล้วก็เปิด cross หรือว่า cut back อะไรก็ว่ากันไปนะ ก็จะเน้นโต้กลับเร็วนะ แล้วก็บีบ pressing แดนบนด้วยนะ โอเคฮะ ถ้าว่าอยากรู้นะว่าทำยังไงนะ เราไปดูกันเลยดีกว่า
คิดจะเติมเกมคิดถึงบริการเติมเกม CookieLand Shop ราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย ถูกกว่าเติมเองสูงสุด 21%เติมได้ทั้ง iOS และ Android เติมสนุกเติมไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop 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 ส่วนใครที่คิดกำลังเติมเกม eFootball ขอแนะนำบริการเติมเกม CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ
โอเคฮะเราก็มาต่อกันเลยนะ Base Team Setting ที่ผมใช้จะเป็นของทีมชาติอุรุกวัยนะ นี่ก็มาที่ นี่เลยนี่ นะทีมชาติอุรุกวัย หลังจากนั้นก็ไปเรียกแผน default formation นะ มันก็จะออกมาเป็น 4-3-3 ประมาณนี้เลย แล้วก็โค้ชที่ผมใช้ก็จะเป็นโค้ชสไตล์ Quick Counter นะ นี่ผมเรียกใช้เป็นชาบี้ลองโซ แล้วก็ปรับมาเป็น Quick Counter นี่เลย ตามนี้ฮะ หลังจากนั้นก็จะมีการปรับ ตัวเล็กๆน้อยๆนะนี่ฮะเริ่มจากเซนเตอร์เลย ให้ลงมาประมาณนี้นะ เราจะไม่ลงต่ำจนเกินไปนะ ไม่งั้น หลังเรามันจะ ยังไงอะโดนแทงทะลุช่องได้ง่ายนะ ผมก็จะจัดประมาณนี้แล้วก็ลากกลางรับ ลงมาปิดตรงรูนี้นี่ประมาณนี้เลย ในส่วนปีกซ้ายปีกขวาก็ขยับประมาณนี้เลยนะทำตามนี้เลยนะ เนี่ย ให้สังเกตตรงเส้นไว้นี่ ยินประมาณนี้ ในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวาก็แล้วแต่จะจัดเลยนะ จะจัดยืนชิดประมาณนี้ก็ได้ หรือว่าไม่จัดก็ได้นะ หรือว่าจะออกข้าง นิดหนึ่งก็ได้ก็แล้วแต่ความถนัด หลังจากนั้นเราก็มาปรับตำแหน่งให้เป็นเหมือนเดิม แล้วก็ตรงนี้ปรับเป็นปีก นี่ฮะ นี่เลย แล้วก็ตรงนี้เหมือนกัน พูดไงฮะแผนนี้ก็จะเน้นออกริมเส้นนะ แล้วก็ไล่ pressing แดนบนด้วย เวลาถ้าเขาเล่นแบบไงสไตล์บิวอัพเกมขึ้นมานี่เสร็จเลยนะ เข้าเร็วเลย ในส่วนของคู่เซนเตอร์ผมจะใช้เป็นนักเตะ off style นะ อธิบายก่อนนะ นักเตะ off style คืออะไร ผมยกตัวอย่าง เช่นนักเตะคนนี้นี่ฮะคายวอลเกอร์ คายวอลเกอร์เนี่ยมาด้วย playing style defense fullback ใช่ไหม คราวนี้เราเข้าไปดูกันก่อนนะว่า Defense Fullback เนี่ยจะแสดงผลในตำแหน่งไหนได้บ้าง เราก็เข้ามาดูเลย นี่ฮะ Defense Fullback จะแสดงผลในตำแหน่งแบ็กซ้ายแบ็กขวาเท่านั้น ในตำแหน่ง CB หรือว่า Center เนี่ยจะไม่แสดงผลก็จะเป็นนักเตะ off style ถามว่านักเตะจะแสดงยังไงล่ะ วิ่งตำแหน่งยังไงล่ะ พูดง่ายๆฮะ ก็จะเดินอยู่แถวๆนี้นะ จะไม่แสดงผลอะไร จะไม่เล่นเหมือน The Destroyer หรืออะไร ก็จะยืนรักษาตำแหน่งไว้แค่นั้น แล้วก็วิ่งขึ้นลงตามเกมแค่นั้นนะ จะไม่แสดงผลในสไตล์ของ Defense Fullback ก็ถือว่าเป็นนักเตะ off style เพราะว่าไม่ได้เล่นในตำแหน่งที่ถูกต้องนั่นคือแบ็กซ้ายแบ็กขวา ผมก็จะใช้ 2 ตัวเลยนะนี่ฮะนั่นคือกุนเด้แล้วก็คายวอลเกอร์ ในส่วนผู้รักษาประตูก็แล้วแต่เราเลยนะ แต่ส่วนมากผมแนะนำก็ขอให้เป็นพวกสไตล์ attacking goalkeeper นะ หรือไม่ก็ defense ก็ได้นะ หรือว่าเอาตัวที่เราไว้ใจที่สุด ในส่วนของแบ็กซ้ายแล้วก็แบ็กขวา ผมก็จะเรียกใช้เป็นสไตล์ attacking fullback นะ ผมก็จะขอเรียกใช้เป็นอเล็กซานเดอร์อาโนแล้วก็ฟรันกราเซีย แบ็กซ้ายและอาเรอัลมาดริดนะ เดี๋ยวขอหาก่อนหาอเล็กซานเดอร์อาโนก่อน นี่เลยอเล็กซานเดอร์อาโนร่างนี้ก็เป็นร่างทีมชาตินะ แล้วก็แบ็กซ้ายนี่ฮะฟรันกราเซีย นี่ประมาณนี้นะ ก็จะมาด้วยสไตล์ attacking fullback นี่เลย ก็สไตล์นี้ก็ขอให้เน้นค่าพลังการเปิดบอลยาวแล้วก็พวก curve ด้วยนะ เวลาเปิดคออะไรมันก็จะโค้งเข้าหาตัวที่เราจะให้โหม่งกันนะ แล้วขอให้มี pinpoint crossing ด้วยนะ นี่ ทั้งสองตัวนะก็มีสกิล pinpoint crossing ด้วย แล้วในส่วนของกองกลาง กองกลางผมจะเรียกใช้เป็นแอคคาแมนนะ ในพวกสไตล์ long ball counter หรือว่าเล่นกลางรับตัวเดียวอะไรพวกนี้ผมจะใช้เป็นแอคคาแมนส่วนใหญ่ นี่ฮะ มันก็จะเหมือนเป็นเซนเตอร์ตัวที่ 3 แล้วนะ ในส่วนของ CM แน่นอนนะ สไตล์ Quick Counter นะ ต้องเป็น Box to Box ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นนิโคลเวล่าแล้วก็โอนิกาดนะ มาตินโอนิกาดนี่ฮะนิโคลเวล่าก็จะมาด้วยสไตล์ Box to Box นะ ก็จะลุกได้รับได้ แต่ว่าในส่วนของโอนิกาดเห็นก็จะเน้นไปทางเกมรุกซะมากกว่านะ เกมรับก็พอได้ในระดับหนึ่งนี่ฮะสองตัวนี้ต้องเป็น Box to Box นะ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งไม่แนะนำให้เป็น Orchestrator หรือว่า Creative หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ต้องเป็น Box to Box เท่านั้นนะ ในตำแหน่ง CM ในสไตล์ Quick Counter ในส่วนของปีกฮะปีกทั้งสองข้าง ผมก็จะใช้เป็นปีกธรรมชาติเลยนะ จะไม่ใช้เป็นพวกสไตล์cross specialist อะไรอะนะ เพราะว่ามันต้องเน้นทำชิ่ง1-2แล้ว cut back ได้ด้วยนะ แต่ว่า cross specialist เนี่ยมันจะออก ริมเส้นอย่างเดียวเลยนะ เปิด cross อย่างมันนะ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาในสไตล์พวก cut back แล้วก็จะเปิดโหม่ง ในบางจังหวะ เพราะว่า พวกปีก สไตล์พวกนี้นะ มันจะไม่เหมือนไง cross specialist cross specialist มันจะออกริมเส้นจ๋าเลยนะ แต่ตัวนี้มันก็จะ กึ่งกึ่งกลางๆเลยนะ จะเข้าในก็ได้หรือจะออกข้างก็ได้นะ ดังนั้นผมเลยเลือกใช้เป็นแบบปีกธรรมชาติทั้งสองตัวเลย ในส่วนของกองหน้าฮะ ผมขอแนะนำเลยนะ ถ้าใครชอบแบบสายเปิด cross หรือว่าเปิด cut back อะไรพวกนี้ ผมแนะนำให้เป็น คนนี้เลยฮะร่าง standard นะฮาแลนด์นะ ฮาแลนด์ร่าง standard ตัวนี้พอเลยนะ ไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะ ไม่ต้องปรับสูตรอะไรมากนะ แล้วก็มาด้วย playing style Fox in the box นะ สไตล์พวก Fox in the box เนี่ยค่า attack awareness เนี่ยจะสูงอยู่แล้วนะ มันจะหา ตำแหน่งการยิงได้ดี แล้วก็ยิงท่ายากๆได้ดีด้วยนะ สำหรับสองตัวนี้ แต่ว่าถ้าใครมีดิเดียร์ ดร็อกบานะร่างนี้นะ จะพูดยังไงมันก็เป็นร่าง Fox in the box เหมือนกันนะเนี่ยค่า Attack Awareness ก็สูงเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเปิด cross ไปรู้สึกว่ามัน เข้าชาร์จไม่ค่อยดีรู้สึกมันจะช้ายังไงไม่รู้นะสำหรับร่างนี้นะ ร่างนี้ก็เปิดได้ฟรีนะ ถ้าใครมีร่างนี้ก็มาใช้ได้นะ แต่ว่าจะไปหวังเปิดหม่งก็จะลำบากนิดนึงนะ ขึ้นอยู่กับผู้เล่นแล้วกัน ในส่วนการเปิดกระดักล้ำหน้าเปิดนะ ไม่เปิดนี่เละนะ แล้วก็ในเรื่องเตะมุมนี่ก็ แล้วแต่ความถนัดเลยหน้างานชอบใครก็จัดเลยนะ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย ในส่วนแท็กติกฮะแค่ ปรับแค่ตำแหน่งเดียวนั่นคือจะเป็นการ defense โรดรี้ไว้นะ นี่ผมจะ defense โรดรี้ใน attack ที่ 1 นี่ฮะ จะไม่ให้มันขึ้นสูงสักเท่าไหร่นะ ปกติมันก็ไม่ขึ้นสูงอยู่แล้วนะ แต่ผม defense ไว้เพื่อความชัวร์แล้วกันนะ นี่ฮะ หรือว่าใครจะเพิ่มเติม ในแท็กติกไหนก็แล้วแต่ อ่ะ มันก็ประมาณนี้นะ อ่ะ ต่อไปนะก็จะเป็นหน้างานแล้วก็วิธีการเข้าทำนะ ไปดูกันเลยดีกว่า โอเคฮะ เริ่มเกม ในรูปแบบเกมนะก็จะเน้นออกริมเส้นนะ ตามสไตล์แผน 4-3 นะก็เน้นออกริมเส้นอยู่แล้วนะ ถ้าเราจะไปเจาะตรงกลางมันก็ถามว่าเจาะได้ไหมก็เจาะได้นะ แต่ต้องขึ้นอยู่กับความถนัดด้วย ถ้าจะให้เล่นแบบง่ายๆเหมือนผมเลยคือเน้นริมเส้นแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะดึงจับหนึ่งทีเห็นไหมแล้วก็รอแบ็กเติมแล้วก็ cross เลย ปึ๊บ เกือบได้ฮะ ประมาณนี้นะ ปีกสองตัวบนก็ จะเน้น ไงเน้นเลี้ยงแล้วหักเข้าในนะ เพื่อดึงแบ็คให้เราเนี่ยขึ้นไปเติมแล้วก็เปิด cross นะ ส่วนมากสไตล์นี้ผมจะใช้แบ็คเปิด cross นะ บอลอยู่ที่เลีโอเนลเมสซี่ เปเรดี้เปเรดี้โอ้ยอุ้ยโอ้ยยังติดบล็อกอยู่นะเขาคล่องฮะเอาเรื่องฮะ เซียดอฟฮะโอเค ติด ฟันกราเซียเอาข้างมา เซียซ่า เออร์ลิงฮาแลนด์เออร์ลิงฮาแลนด์ร่างนี้เป็นร่าง standard นะย้ำอีกทีหนึ่งนะไม่ใช่เป็นร่าง epic หรือว่าร่าง Showtime อะไรนะเป็นร่าง standard เลยก็ใช้ เงินในเกมมาซื้อเอานะ นี่ ถ้าใครไม่มีกองหน้าดีก็ขอแนะนำเลยร่างนี้นะของแท้แน่นอนนี่ฮะพยายามดึงจังหวะให้แบ็กเติมแล้วก็เปิด cross ประมาณนี้เห็นไหม เออร์ลิงฮาแลนด์มันหาจังหวะดีอยู่แล้วนะ เป็นการโต้กลับมาบอลอยู่ที่ คลายวอลเกอร์ นี่ฮะ เห็นไหมฮะสังเกตนักเตะ off style ฮะก็จะไม่เคลื่อนที่เยอะเท่าไหร่นะ นี่มันก็จะเป็นผลดีกับเซนเตอร์เราด้วยนะ แต่ว่าค่าพลังในเกมรับมันก็แน่นอนฮะไม่ใช่ตำแหน่งที่ถนัดมันก็จะเล่นยากหน่อย ปึ๊บปึ๊บบอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โน cross มาลูกนี้ฮะปัดทิ้งมาได้บอลอยู่ที่เปเรดี้ ยังเก็บได้อยู่ฮะนิโคเพียร่า ออกข้างมาให้ฟรันกาเซีย cross เข้ากลางมา ลูกนี้ยังติดอยู่ แล้วเป็นเกมโต้กลับฮะ นิโคเมลาต้องเอาอยู่ครับเปเรดี้ร่างนี้ โอ้ยคล่องเอาอยู่ฮะ โอ้โหโดนจนได้ฮะ แหมเอาเรื่องจัดเลยนะ เอาเรื่องฮะคนนี้ โอเคฮะต้อง เอาคืนได้ บอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์โน เจอ press เร็วเหมือนกันนะ เดโก้โฟลันแทงตรงนี้ยังติดคลายวอลเกอร์ บอลที่ราฟินยาดึงจังหวะหนึ่งที แบบนี้ล่ะสวย เข้าในนิดนึงแล้วก็เปิดคอร์สมาลูกนี้ยังไม่ได้ฮะ มาอยู่ที่เดโก้ฟอรัน เดนอาซาออกข้างมาเซดอฟ ริโอเนลเมซี่ดึงจังหวะที่ฟันกราเซียดักได้ แทงมาลูกนี้ให้เซียซ่าฮะ เซียซ่ายกมาลูกนี้ให้เออร์ลิงฮาแลนด์หมกชนเสาซ้ำอีกทีนึงฮะยังติดเซฟฮะราฟินยา แหมลูกเมื่อกี้น่าจะปั่นนะ แต่ว่าน่าเสียดายของลูกฮาแลนด์มากกว่านะหมุนไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับพลังการหมุนมันน้อยแต่ว่ามันหาจังหวะดีนะ โอเคขอหาเท้าซ้ายมาเปิดเตะมุมหน่อย เปิดลูกนี้ขอปาดแน่นๆหน่อย แหมฮาแลนด์เราฮะ โอกาสช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ แต่ว่าทำไปเรื่อยโอกาสมันก็จะมาเอง บอลอยู่ที่เซียซ่า นิโคฮะแหมเจอกระแทกเร็วฮะ เปเรดี้ ลีโอเนลเมซี่
Added time.
ดักได้สวย คุณได้เอาข้างมา แทงมาตรงนี้สวยฮะนิโคโอ้โหแรงเกินไปฮะ แล้วก็ จบครึ่งแรกไปฮะทีมเราก็ยังโดนนำอยู่นะ1-1 ประตูต่อ 0โอเคฮะ มาเริ่มครึ่งที่2กันต่อ โอ้ดักได้สวยให้คุณเด้ ออกข้างมาเซียซ่า นิโค ฟันกราเซียดึงจังหวะหนึ่งทีแทงลูกนี้สวยแหมเข้าตำแหน่งฮะ คอสมาลูกนี้ลาฟินยาเรียบร้อยฮะ แหมนึกว่าจะเป็นฮาแลนด์นะที่ไหนได้ให้เป็นลาฟินยาฮะหม่งลูกนี้เข้าไป ก็ตีเสมอได้นะฮะ1-1จากราฟินยา โอลิงกาขึ้นหลังมา ยกมาลูกนี้ บอลอยู่ที่ลาเฟลลาเนา ปัดออกมาได้ฮะ โอลิงกาดออกข้างมาลาฟินยา จ่ายแทงมาลูกนี้ โอ้โหจ่ายคืนกับลึกเกินไปฮะ สวยลูกนี้โอ้ล้ำหน้าฮะน่าเสียดาย โอ้โหล้ำเป็น หลายช่วงตัวนะ เนต้า แต่เปิดขึ้นมา ฮาติกวิล่า อเดียนอาซา โอ้ตัวนี้บิดนะปล่อยว่างไม่ได้โชคดีฮะลูกนี้ล้ำหน้าไปฮะดิโก้ฟอรัน ไอตัวเมื่อกี้นะที่คลองบอลเมื่อกี้นะปล่อยไม่ได้นะปั่นโค้งโคตรดีนะผมเจอมาแล้วนะอันตรายมากๆเลย โอเคฮะเตะเปิดขึ้นมา ฮาแลนด์หมุนช่วงมา โอลิงการออกข้างมาให้ลาฟินยาดึงจังหวะหนึ่งทีให้อเล็กซานเดอร์โน ต้องคอนะลูกนี้ยังติดบล็อกอยู่ ได้ไปลูกเตะมุม แหมลูกนี้ขอเล่นเร็วหน่อยนะ ยกมาลูกนี้มงชงกลับไป ลาฟินยายังติดบล็อก แหมลูกเมื่อกี้เกือบได้สูตรนะ นี่ฮะยกเมื่อกี้ลาฟินยาถ้าไม่ติดบล็อกนี้น่าจะเข้านะ โอเคฮะมาเตะมุมดีๆก่อนอย่าขอเรียกเท้าซ้ายฟรันกราเซีย อย่าขอตำแหน่งดีๆหน่อย ปาดมาลูกนี้อ่ะพอได้ลุ้นหน่อย ไม่ได้ลุ้นนะเซนเตอร์ไม่ได้ขึ้นไปหม่งด้วย แล้วเป็นเกมโต้กลับฮะ ต้องเอาให้อยู่เอาให้อยู่ คิริยานัมเปเป้คิริยานัมเปเป้เลี้ยงกันมาต้องกดออกประตูฮะ สวย ถ้าเราไม่กดออกเมื่อกี้นี่เรียบร้อยแล้วนะ ปึ๊บมาอยู่ที่ฮาแลนด์ โอ้โหเจอเพจเร็วฮะเขาจะเอาให้ได้นะ ออกข้างมาสวยให้เซียซ่า ดึงจังหวะหนึ่งทีให้ฟันกราเซีย คอร์สอีกทีนึงไม่เข้าจุดนะ บอลยังอยู่ที่ลาฟินยาอเล็กซานเดอร์โนออกข้างมาแล้วก็คอร์สมาลูกนี้ ยังไม่ได้ ลาฟินยา อเลซเดอร์โนคอสมาลูกนี้ติดบล็อกอยู่บอลยังอยู่ที่ลาฟินยา พยายามจะคอสมาให้ได้ยังติดบล็อกอยู่ฮะ ได้ไปลูกทุ่มฮะ
Substitution for Uruguay, number 18, Rafinha.
ทุ่มมาลูกนี้
Number 20,
โรดี้
Chiesa.
อเล็กซานเดอร์โนคอสมาลูกนี้ให้
Number 9, Erling Haaland.
มาโคฟาร์มาเทน
Coming on the field,
แหม บอกลูกนี้น่าเสียดายฮะ
number 21,
มาโคฟานมาเทนร่างนี้ก็เป็นร่าง
Mateo Politano. Number 14,
playing style Fox
Luis Diaz.
in the box นะ
Number 11,
ก็ของแจกฟรีนะก็แลกมา
Van Basten.
บอลอยู่ที่เซียดอฟ ออกข้างมา ดักได้สวย แทงมาลูกนี้นิโคโอ้โหจ่ายลูกนี้แหมไม่ดูเพื่อนเลยฮะตูรามดักได้ ซีดอฟ โอ้โอ้โอ้จะโดนแทงช่องฮะไม่ได้ฮะไม่ได้แต่ที่ขึ้นมาก่อน พยายามตั้งกันใหม่ เอาแล้วฮะเขากำลังคึงฮะ พาเรลนักวิก ต้องพยายามปิดบล็อกไว้ก่อนโอเคดักสวยฮะทดเวลา5 นาทีฮะ โดนดักอีกแล้วฮะพาทริกวิลล่า พยายามดักไว้ก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนเอาฮะโอเคไปเกมโต้กลับฮะกุนเต้จ่ายออกข้างมาเลยฮะ ให้ ดูดีอาร์ตฮะ โอเคสวย โอ้โหลูกนี้ยังไงขอคัด ขอเปิดหน่อยแล้วกันนะ หม่งทิ้งไม่ได้อ้าวนิโคจ่ายแจ็คเข้ามาเรียบร้อยสิครับแบบนี้ เจอนาทีบางของแท้จากมาโคฟาร์มาเทน เอาจนได้ฮะนะจนนาทีปากในแทบร้องนะใครเจอไปนะ90+8นะ ก็จบเกมไปนะทีมเราก็เฉือนชนะไปได้นะ2-1โอเคฮะก็เป็นไงกันบ้างนะสำหรับแผน Quick Counter 4-3-3 นะก็จะเน้น ออกริมเส้นนะ แล้วก็จะเปิด cross เปิด cut back อะไรก็ว่ากันไปนะเพราะว่าสไตล์ 4-3-3 เนี่ยมันเน้นริมเส้นอยู่แล้วนะจะไปเจาะตรงกลางมันก็กองหน้ามีตัวเดียวนะ ซึ่งมันจะเจาะยากมากเลยนะผมขอแนะนำให้ออกริมเส้นแล้วก็เปิด cross หรือเปิด cut back อะไรก็ว่ากันไปนะ ก็เอาแล้วนะใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ